นอนครับพี่เป็นซุปเปอร์แมนเลย
จูเนียร์ขับอะไรแบบนี้เนี่ยระวังล้มนะหมวกกันน็อกก็มีนะไม่ใส่อะ
จะใส่ทำไมร้อนก็ร้อนรถใหญ่ก็ไม่มี ลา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 เอียงล้อเอียงล้อโอ้ยล้อเอียงล้อเอียงล้อเลยนี่ นอนครับพี่เป็นซุปเปอร์แมนเลย
ไอ้จูเนียร์มันไปไหนเนี่ยวันนี้จะใช้ไปซื้อของซะหน่อยเฮ้ยขี่จักรยานเล่นอยู่หน้าบ้านนี่วะ
เอียงล้อเลยนี่
จูเนียร์ขับอะไรแบบนี้เนี่ยระวังล้มนะหมวกกันน็อกก็มีนะไม่ใส่อะ
โอ้ยใส่เสยอะไรพี่ร้อนก็ร้อนรถใหญ่ก็ไม่มีจะใส่ทำไมหนักหัวเปล่าๆไม่ใส่หรอก
เตือนดีๆไม่ฟังแล้วล้มขึ้นมาเดี๋ยวพอเติ้ลจะบ่นอีกพี่ไม่ช่วยนะ ขี่ไปไหนแล้วน่ะ ของเล่นก็ไม่เก็บ วางทิ้งอย่างนี้เดี๋ยวเขาพังอีกอ่ะบ่นก็หาว่าเราบ่นแต่ก็ทุบทิ้งให้หมดเลย มีไว้แล้วก็ไม่เก็บรักษาโยนทิ้งแม่งเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขาหักไม่ได้โอ๊
เฮ้ยจูเนียร์พี่ไม่ได้ตั้งใจ
ย
เฮ้ยจูเนียร์พี่ไม่ได้ตั้งใจ เฮ้ย เป็นไรมากปะเนี่ย เฮ้ยไปหาหมอไป ลุก
ขาหมูหักเลยเนี่ย
ไปหาหมอเร็ว
อะไรตัดหน้าก็ไม่รู้ทุกคน
ไม่รู้เหมือนกันพี่ก็ไม่เห็นเหมือนกัน